ชีวิตไม่เป็นดั่งฝันกว่าจะประสบความสำเร็จ เปิดแปดนักแสดงแถวหน้าเมืองไทย ชีวิตต้องเดินต่อกว่าจะเป็นดาราดัง เสียบุคคลสำคัญนับไม่ถ้วน หนึ่ง ต้นหอม ศกุนตลา ในวัยเด็กของเธอคนนี้ไม่ธรรมดาเลย เพราะครอบครัวหย่าร้างและถูกเลี้ยงดูอย่างเข้มงวด แต่พ่อไม่เคยให้เหตุผลว่าผิดอย่างไร พอจบมัธยมต้นแล้ว ดีเจสาวก็ทนไม่ไหว หนีออกจากบ้านพ่อไปหาแม่ แต่ญาติทางฝ่ายแม่ส่งตัวกลับมา หลังจากนั้นไม่นาน ต้นหอมก็หนีออกมาอีก แต่คราวนี้ไปอยู่กับเพื่อน ก่อนจะย้ายออกมาใช้ชีวิตตามลำพัง ก่อนจะเริ่มผันไปเป็นพิธีกรตามรายการมากมาย จนมีชื่อเสียงมาถึงทุกวันนี้สอง แอน ทองประสม เมื่อตอนเด็ก แอนอาศัยอยู่กับยาย ซึ่งตอนนั้นคุณยายของแอนมีอายุประมาณ เจ็ดสิบ ปี ซึ่งแม่จะส่งค่าเทอมและค่าใช้จ่ายมาให้ ซึ่งชีวิตในวัยเด็กของแอนนั้น ถือว่ามีความยากลำบากไม่น้อย โดยแอนไม่อายที่จะเล่าชีวิตในวัยเด็กของเธอให้ฟังว่า เมื่อตอนที่อยู่ป หก เรียนโรงเรียนวัด ได้เงินไปโรงเรียนวันละสิบบาท ค่าขนมไม่พอกิน ต้องรับจ้างครูล้างชามก๋วยเตี๋ยวเพื่อแลกกับได้กินมื้อเที่ยงที่โรงเรียนฟรีสาม ใหม่ ดาวิกา นางเอกพันล้านอย่างสาวใหม่ ที่ถึงแม้ว่าครอบครัวของเธอคุณพ่อกับคุณแม่จะแยกทางกัน แต่เมื่อวันที่ผ่านมาเธอก็ได้แอบเผยโมเมนต์ที่แสนอบอุ่นให้แฟนๆได้ทราบผ่านทางทวิตเตอร์ว่าตั้งแต่พ่อแม่แยกทางไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นภาพนี้ นางนั่งข้างกันจ้า ไม่ได้อยากให้กลับมารักกัน แต่อยู่เพื่อลูกแบบนี้ลูกก็ดีใจแล้วครับถึงแม้จะแยกทางกันไป แต่ก็ยังอยู่แบบอบอุ่นเพื่อลูกสาวคนนี้ สี่ เป๊ก ผลิตโชค เมื่อครั้งยังเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่ยังเด็ก ด้วยความที่เป๊กมีความฝันที่จะเป็นนักร้อง จึงได้เลือกอยู่กับคุณพ่อ เพราะคุณแม่แต่งงานใหม่และย้ายไปอยู่ประเทศฮอลแลนด์ แต่ถึงแม้ตัวจะห่างเพียงใด แต่ดวงใจไม่เคยห่าง เพราะไม่ว่าเป๊กจะมีเรื่องอะไรก็ตาม ก็จะเล่าให้คุณแม่ฟังตลอด ห้า โทนี่รากแก่น กว่าที่เส้นทางชีวิตของทางครอบครัวจะมาบรรจบกันจนเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์เช่นทุกวันนี้ก็ต้องพบกับการพลัดพรากจากกันครั้งแล้วครั้งเล่า ถ้าถามว่าผมรู้สึกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมีผลกระทบหรือคิดว่าตัวเองขาดอะไรไหม ผมไม่ค่อยรู้สึกว่าขาดอะไรนะครับ เพราะพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่ผมยังเด็กมาก อายุไม่ถึงสองขวบ และยังจำความไม่ได้เลย ตั้งแต่เล็กจึงไม่ค่อยมีสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าเราขาดแม่หรือขาดพ่อนะครับ ห้า แตงโมนิดา คุณพ่อและคุณแม่แยกทางกัน แตงโมอยู่กับคุณพ่อเพียงลำพังสองต่อสองมาโดยตลอด แต่ก็ยังคงติดต่อและพูดคุยกับคุณแม่ตลอด และยังเคยพาคุณแม่มาออกรายการด้วยกันอีกด้วย เธอได้มีโอกาสถ่ายรูปครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกเป็นครั้งแรก และนี่คือภาพแห่งความประทับใจ ภาพที่แตงโมบอกด้วยเสียงสะอื้นว่ารอคอยมานานมากตลอดชีวิต เพราะตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยมีรูปครอบครัวเลย เจ็ด ชาคริตแย้มนาม แต่ปมในวัยเด็กที่ถูกผู้เป็นบิดาทิ้งไปตั้งแต่เมื่อครั้งที่เขายังเป็นทารกอยู่ในครรภ์มารดา ก็เป็นสิ่งที่เจ้าตัวยอมรับว่าคือแรงกดดันอย่างหนึ่งที่ทำให้ตนเองอยากจะลบภาพของความไม่สมบูรณ์ออกไปด้วยการที่มีครอบครัวที่ดีๆ ซึ่งในปัจจุบันเจ้าตัวก็ได้มีครอบครัวอย่างที่ใฝ่ฝันไว้แล้ว พร้อมกับมีลูกน้อยที่รอคอยมานานอย่างน้องโพที่หล่อไม่แพ้พ่อเลยแปด อินณัฐนิชา อดีตนักแสดงเด็กชื่อดัง โดยขณะที่น้องอินยังมีชีวิตอยู่ เธอได้ออกมาเปิดเผยชีวิตในอดีตที่ต้องดิ้นรนทำมาหากินด้วยน้ำพักน้ำแรงของเธอ จนเธอมีชีวิตที่ดีขึ้น และมีกินมีใช้ทุกวันนี้ น้องอินเล่าว่าทุกคนมีปัญหาหมดในชีวิต อินเคยมีปัญหาที่หนักมาก แต่อย่าเอาปัญหามากำหนดชีวิต เราต้องหาวิธีแก้ไขปัญหาให้เจอ เมื่อเกิดปัญหาต้องแก้เร็วที่สุด จึงอยากช่วยคุณแม่ เพราะท่านอายุมากแล้ว